รีวิวน้ำหอมอันนี้ยิบมาก
รีวิวน้ำหอม อันนี้กูมากมันเกิดมาเพื่อกู
หยิบ มาก ตบมืออ่ะ
บอกเลยว่าถ้าผัวมึงฉีดมึงนำเลยถ้ามึงฉีดเองมึงรู้สึกว่ามึงอยากซอกใส่ตัวเอง
กูตามหานานมากกูต้องชิปมาจากเมืองนอก
ใจเย็นๆอย่าเอาอย่าเอาเข้าไปในรูจมูก
กูอยากเข้าจมูก
ใครอยากตกหลุมรักตัวเองซ้ำๆกูแนะนำสองตัวนี้เฮ้ยแค่บังเอิญเป็นคนที่ซอกคอหอมอะ
สองกลิ่นนี้
ประหลาดมาก
ประหลาดมากอธิบายไม่ถูกว่าคืออะไรไหนเล่าสิ
ใช่ประหลาดมาก ไหนเล่า
อ่ะไหนเล่าสิ อี พี นี้เป็น อี พี ที่โปรดปรานที่สุดเพราะมันคือการรีวิว
เพราะว่า
รีวิวน้ำหอมประจำปีนะ
น้ำหอม
กูขอป้ายยาก่อนคนแรกเลยได้ป่ะ
คะ เอาเลยเหรอ
เออเอาเลยได้ไหม
ไม่กลัว
น่ากลัวทำไมมาแรงอะ
ทำไมอ่ะ
กลัวมันเตรียมตัวมาดีกูบอกเลย
ว่า
ว่าครั้งที่ของกูใหม่สุดๆพวกมึงจะแบบ
เกลียดหน้ามันว่ะ
ของกูก็ใหม่นะแต่แบบมินิมอลอะ
มึงอย่าไปยอมขนาดนั้นเลย
ไอสัตว์ของกูเอามาสามอัน
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นแล้วไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแว่นลงไม่ได้เพราะติดขนตาเหรอตะเกียกูเห็นในอินสตาแกรม
อย่าบูลลี่
สตาแกรมกูให้มึงเริ่มเลยมึง
ค่ะว่าเรามีอะไร
อันแรกที่กูอยากแนะนำกูเลือกมาสองอันนะสำหรับ
มา กูขอหลับตา
อันหนึ่งที่เป็นอันที่มึงจะชอบอันหนึ่งจะเป็นอันที่จะชอบเชื่อกูมึงจับมึงจับ
แล้ว อืม
อุ๊ยอะไรอ่ะเหลี่ยมๆ
อันนี้อันใหม่มึงไม่เคยได้กลิ่นแน่นอน
ยี่ห้อ
ดมก่อนหอม
หอมมากไป
หอมมากคืออะไรอ่ะ
ของกูแป๊บหนึ่ง
อันนี้คือ Antidote
อ้าว Antidote มีน้ำหอมด้วยหรอ
ที่ค่ะ Antidote ที่ฉีดที่ฉีดในห้องตอนนี้เขามี
เขาทำน้ำหอมด้วยเหรอ
hand cream แล้วเขาทำน้ำหอมเพิ่ม
หอมมา กอันนี้หยิบมาก
อันนี้กูมากมันเกิดมาเพื่อกูอย่า
หยิบ มาก มันชื่อของมึงที่กูเลือกมาอันเนี้ยคือ Vanillin
วานิลินพีโอ
มึงดมของกู
Peony
นี่
หอมปะ
อุ๊ยอันนี้เป็นเนะ
ใช่ปะ
เป็นเนะมากๆก็กูเลือกมาก็เพราะเป็นเนะไง
คนละ feel เลย
ของ
ของมึงชื่อกลิ่นว่า Speak Easy ป่ะ
Speak Easy มึงหอมแบบกูยอม
Antidote เขามีหลายกลิ่นมากแล้วมันมีกลิ่นที่กูชอบมากๆแต่พอกูดมสองกลิ่นเนี้ยคือกูนึกถึงมึงสองคนแบบ
โอ้ my god
มันคือยิปกับมันคือเนะอะ
กูขออธิบายกลิ่นกูก่อนได้ปะ
เอามึงอธิบาย
ได้
คือสำหรับ Antidote นี่กูขอแบบ
ตบมืออ่ะเขาทำดี
เฮ้ยกูต้องตบมือเพราะว่ากูช็อกอยู่
กูช็อกอยู่
กูนึกว่ามันจะไปเอาแบรนด์แบบอิตาลีฝรั่งเศสมาจาก
ใช่
มึง
European อะไรมาให้กูแล้วนี่คือแบรนด์ไทยจริงๆ
แต่มันหอมมากจริง
มึงกลิ่นแพงมาก
หรือ
ของกูที่กูชอบเป็นกลิ่นแบบมัสอะไรเงี้ยหอมเหมือนกันแบบหอมประสาทเสียเลย
อันนั้นชื่อกลิ่นอะไรอ่ะ กูต้องการจะดมทุกกลิ่นของเขาแล้ว
Mystic Musk Wood
ใจเย็นๆนะของมึงอธิบายก่อนยังไง
ใช่เลย อธิบายของมึงก่อนว่ามึงรู้สึกไง
คืออันนี้ Speak Easy อย่างเงี้ยแค่ชื่อก็ให้ความเซ็กซี่ละกลิ่นมันจะมีความเป็นแบบเก้าอี้เก่า
กลางคืนใช่มันเป็นกลางคืน
คือเนะอะเขาจะแบบถูกจริตกับความต้องมี wood
Woody มี
นิด
ใช่วูด
wooden something
ๆแต่เป็น wood ที่สดชื่นจะไม่ wood ทึบ
อืม จะให้ความรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในร้าน Speak Easy จริงๆในนิวยอร์กที่มืดมากๆและร้านเก่าสุดๆและร้านนี้ต้องอยู่ใต้รางรถไฟนะเพราะว่ามันให้
เออ
mood เป็นแบบทึบๆมึงต้องเป็นคนเก๋จริงๆ
มันเฮิบเฮิบ
อ่าฮะ
เท่านั้นน่ะ
ใช
อ่าฮะ
มึงแล้วมันมีความเป็นยูนิเซ็กสุดๆกูบอกเลยว่าถ้าผัวมึงฉีดมึงน้ำเดินถ้ามึงฉีดเองมึงรู้สึกว่ามึงอยากซอกใส่ตัวเอง
่
กูดมแล้วกูรู้สึกว่ามันมีความเซ็กซี่ยูนิเซ็กและเท่ด้วย
ใช่
อ่ะเท่ใช่
เป็นผู้หญิงเซ็กซี่แล้วก็เท่ๆแล้วก็สนุก
บ้าไปแล้ว
สนุก
แต่เขา
นี่ขวด
แต่ไม่เด็ก
เออ
ขวดละเท่าไหร่อยากรู้
เอออยากรู้เลยอะ
ไม่ มึงถูกไม่กี่บาทหลักพันสองพัน
จริงปะเนี่ย โอ้ my
คือคุ้ม
บ้า
god
ค่ามากๆจริงๆแล้วมันเป็น
ผู้ใหญ่
eau de parfum
ไม่ไหวแล้วอะจริงเหรอ
อืม
มึงกลิ่นของกูคือปลายถูกจริตกูอย่างมาก
ใช่
กูเป็นคนที่ชอบดอกไม้ แต่ต้องเป็นดอกไม้ที่แบบไม่หวานเกินไป
อืม
แล้วก็ไม่ fruit เกินไป แต่อันเนี้ยมันเหมือนมันมีผสม
อันนี้ มันมีเบอร์รี่เบอร์รี่กูรู้สึก
มันมีวานิลา มันมีทั้ง fruit ทั้ง floral กูว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ชะนีหลายคนชอบ
อ่ะ กูว่าเนี่ยให้ความ
ใช่จริง
ลูกคุณ
คือเข้าใจง่าย
ละมุนต้นละมุนใจอ่ะ
เฮ้ยมึงตอนกูไปซื้อเขาบอกกูว่าหัวเขานะคะมันแบบสเปรย์ได้ยาวแล้วเขาแนะนำเทคนิคกูด้วยนะว่าถ้าอยากให้คนอ่ะหอมเราตลอดอ่ะ
ยังไง เออ
ให้ฉีดหลังคอเสื้อด้วยเว้ยเพราะว่ากลิ่นมันจะอยู่ข้างหลังแล้วคนที่อยู่อยู่ข้างหลังลิฟต์อะค่ะเขาจะได้กลิ่นกูแล้วแบบ
หรอ
กูชอบการขายของเขามาก
จริงว่ะ
มึงกูหยุดดมตัวเองไม่ได้อ่ะ
หอมมากหอมมากจริงๆของอันเนี้ยมันเป็นยูนิเซ็กนะ
มึงหอมมาก ตบมืออีกแล้ว
มันมีกลิ่นอื่นที่แบบผู้ชายใช้ได้ด้วยมึงต้องลองไปดูดีมาก
หรอหรอหรอ ชอบมาก
อี พีที่แล้วไปก็ชนะ อี พี นี้ไปก็ชนะ
อันนี้เอามาให้อันนี้เอามาให้เพราะว่าคิดถึงพวกมึงจริงๆกูมีของกูที่กูซื้อมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงปะเนี่ย โอ๊ยทำไมถึงเป็นคนดีขนาดนี้
อ่ะนักเรียนกราบขอบคุณค่ะคุณครู่
ขอบคุณคะ
อันต่อมาที่กูชอบของกูคืออันที่เนะให้ในราคาที่จับต้องได้เป็นของซาร่ากลิ่นชื่อว่า
โอเคโอเค
Feel at Night for
อันนี้กูแนะนำนะกูรู้สึกว่าราคาจับต้องได้จริงๆสองพันปะ
ราคาจับต้องได้ประมาณนั้นประมาณนั้น
อุ้ยขวดใหญ่มากเลยนะ
หอมมาก
แล้วก็หอมมากที่
หอมแบบสะอาดสุดๆใครมีเหงื่อที่เปรี้ยวอยู่แล้วแนะนำว่าให้เลือกอะไรที่กดหวานลง
ที่ไหน แต่อันนี้หวานนิดนึงนะ
เออ
เพราะเวลามึงเปรี้ยวมึงผสมหวานมึงจะรู้สึกสดชื่นตลอดวัน
หวานนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้งบราคาจับต้องได้ซาร่ามีหลายอันเหมือนกัน
กูชอบ
กูรู้สึกว่าของไปอันนี้รู้สึกว่าหวานเงียบๆหวานแบบต
ค่ะ หวานุ่เงียบๆไม่
นๆน่ะกู
หวานเงียบ
ไม่ไม่ตะโกนไม่
เออไม่
ๆ
ตะโกน
ตะโกน
ก็เวลานั่งเราก็กลิ่นไม่ได้ฟุ้งแบบนั้นแต่จะเป็นเพื่อนที่นั่งใกล้ๆเราแบบอะไรอ่ะ
ใช่
อ๋อแต่สำหรับเราอันนี้อาจจะต้องเติมบ่อยนิดนึงเพราะว่า
อ๋อเห
อ่าใช่
เขาไม่ได้เป็น eau de parfum
รอ อ๋
ใช่หายเร็ว
ฮะ
อ
หายเร็วมากอ่ะอีกอันนึงที่อันใหม่สุดๆสำหรับกูอันนี้ชื่อว่ายี่ห้อ
มาก
Glossier กูตา
เออ
โอ้
มหานานมากกูต้อง ship มาจากเมืองนอกเพราะในเมืองไทยไม่มีเลย
อ่ากาเซียของอเมริกาปะที่มีเมก
ใช่ของอเมริกา
หอมมาก
หอมมาก
เฮ้ยดมไม่ดี
หอม
ใจเย็นๆอย่าเอาอย่าเอาเข้าไปในรูจมูก
กูอยากเข้าจมูกน้ำหอมกู
ตรงนี้แล้วกัน
ไป
อันนี้หอมมากหอมแบบ
ไม่ใช่ทางกู
ไม่
มันมีอยู่สองประเภทนะที่ดมจากขวดแล้วหอมมาก
ไม่อันนี้มึงไม่อันนี้พอฉีดปุ๊บมันยังไม่หอมนะมึงรอแป๊บนึงให้กลิ่นมันออกไปแป๊บนึงพอมันอยู่บน
อ่ะยังยังยัง
กูเข้าใจ
ร่างกายหอมมาก
กูเข้าใจกูเข้าใจมึง
หอมมาก
มันให้ mood เหมือนตัวนี้ของปาย
ๆเหมือนสะอาดเออใช่
ขอขอพูดเลยนะคะว่ามันให้ mood เดียวกับ Fleur de Peau
มันให้มูดเดียวกัน ของ Diptyque
สองตัวเนี้ยมีความ
มีความคล้ายกันมาก
มัสเด็กอธิบายยังไงดีกลิ่นอย่างเงี้ยกลิ่นอย่างเงี้ย
อืม กูไม่ใช่สายมาส
มันจะเด็กลงมานิดนึงมีความสนุกเออ
มัน มันจะเด็กแต่มันจะลึกอ่ะเนี่ยมันจะเด็กแต่มันจะลึก
แต่อันเนี้ยลึกกว่า
อันนี้ลึกกว่า
นี่ลึกกว่า
มันจะเด็กแต่มันจะลึกมันจะกลิ่นหอมแบบแปลกๆแต่มึงจะอยากดมตัวเองซ้ำๆ
หอมแปลกๆใช่
เวลากูได้กลิ่นอะไรประมาณเนี้ยกูจะตีความเป็นว่ากลิ่นพิศวงมันจะเป็นกลิ่นที่แบบงงงมันจะเป็นกลิ่นแบบอะไรวะมันจะสไตล์แบบฟีโรโมน
บอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะ
พิศวง
หรอหรืออะไรแต่มันจะ
โอ้เป็นพิศวง
มีความฟีโรโมนมีความพิศวงใคร
พิศวง เออ
พิศวง
อยากตกหลุมรักตัวเองซ้ำๆกูแนะนำสองตัวนี้อันนี้เท่าไหร่กูไม่รู้
สองกลิ่นนี้ กูบอกไม่ได้เพราะกู ship มาจากเมืองนอกไงมันแบบมันมีภาษีภาษี
อ่าเข้าใจแต่อันนี้ก็คือราคาแรง
อันนี้แรง
อ๋อ
ติดให มากๆ ถ้าเกิดมีเทคนิคใครต้องบินแบบโอ้โหตัวนี้ต้องบินกรุงเทพเชียงใหม่หรือไปเมืองนอกฉีดใส่ตัวยังไงเสื้อมึงจะมีความหอมของ Fleur de Peau ติดตลอดไป
ติดตลอดหอมมากจริงๆอันเนี้ยติดตลอดประมาณสองสามวันก็ยังติดอยู่อ่ะ
กูเข้าใจละ ตอนเนี้ยกูอะเริ่มหยุดดมแขนอันนี้ไม่ได้
มันหอมยัง มันไม่ได้มันหอมมากมันหอมมาก
มันให้ mood แบบคืออะไรอ่ะ
ใช่มันให้ mood แบบ
แต่มันไม่รู้คืออะไรอ่ะแต่มันหอม
ลองพวกมึงลอง
อะไรก็ไม่รู้แต่ว่า
แล้วพวกมึงจะใช้น้ำหอมปกติไม่ได้อีกเลย
มันเป็นกลิ่นที่เหมือนจะทำให้เราเสพติดแต่มึงกูพูดไม่
มันหอม
กู
ถูก
จริงมัน
เสพติดกูเสพติด
มันเป็นกลิ่นเสพติดอ่ะ
หอมจริงกู กูหอมแบบมันลอย
วันนี้มึงเจอกูแน่ Glacier
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่กูชอบคืออันนี้ Tom Ford Lost Cherry
อ่าเชอรี
อันนี้แนะนำ
่
แต่ข้อแนะนำอย่างเดียวของกูคืออย่าฉีดใส่เสื้อขาวแต่กลิ่นมันติดนานแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบนุ่มลึกสุขุมสำหรับกูนะแต่กูฉีดตอนไปตีกอล์ฟจึ๊ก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 
อ่า อืม
แล้วกูก็ถ่ายวิดีโอที่ทำไมนมกูเหลือง
เลยเป็นสี่จุด อ๋อ ข้างในเป็นสีเหลืองเหรอเพราะฉันไม่รู้เลย
ไม่รู้แต่ว่าเสื้อกูเป็นสีเหลือง
Lost Cherry คือเป็นอะไรที่ถ้ากูดมจากขวดกูคงไม่ซื้อ แต่กูเองก็เดินผ่านตอนได้เลยตอนนั้นคือพี่พลอยชวา
ใช่
กูได้กลิ่นจากตรงข้ามกูแบบที่น้ำหอมอะไร
น้ำหอมอะไร
ก็คือ Lost Cherry แล้วกูก็ซื้อตามเลย
มันเป็นกลิ่นที่ไม่มีอันไหนที่ทดแทนเลย
ใครที่เป็นสาวหวานแล้วอยากรู้สึกแบบสดชื่น แต่ต้องชอบความเลี่ยนนิดๆนะ แต่เป็นเลี่ยนที่มึงไม่จะอ้วกมึงเข้าใจปะ
เออเออออก
เออ
เพราะปกติเลี่ยนปุ๊บมันจะเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนแต่อันนี้เป็นเลี่ยนที่แบบ เลี่ยนเฉยๆใครที่ไปเมืองนอกหน้าหนาวกูรู้สึกว่ากลิ่นหวานๆ
อยู่ได้นานทั้งวันเหมือนกัน อืม
เฮ้ยน่าจะดีอันนี้น่า
อะไรแบบเนี้ย
น่าจะดีเข้า
จะดี
โหฟุ้งอยู่ในอากาศ
มึงรู้ไหมว่าทำไมอ่ะถึงไม่มีใครที่ทดแทนน้อง Lost Cherry ได้
เพราะว่า
ทำไม
เพราะว่ามัน lost
โอเค
มัน lost มัน
มันหลง
โอเค
หลงมันหายไปแล้วมันก็เลยแบบ
โอเคเอาเอาเข้าของมึงเลยเข้าของมึงเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เข้าของมึงเลยอันน้อยนิดอ่ะของมึงอ่ะ
ของกูอันน้อยนิดนะคะ เอามาแค่สามอันเท่านั้นนะคะความน่ารักใช่
อันนี้ Chloe ป่ะ ปกติอ่ะรุ่นปกติเขาจะเป็นสีเออ
กูใช้โบครีม
กลิ่น
โบ
สีชมพู
อุ้ยไอ้นี่หอมนะเนี่ย
ครีมโบชมพ
ขอดมหน่อยขอดมหน่อยู
ใช่ แต่อันนี้เป็นโบเขียวมิ้นท์
กลิ่นยิปซี
เออเป็นกลิ่นยิปซีเป็นกลิ่นแบบหอมอ่อนแบบอ่อน
เป็นกลิ่นกู เป็นกลิ่นกูในวันที่กู friendly และน่ารัก
กลิ่นหอมอ่อนอ่อนอ่อนมาก
อ่อนมากๆนะคะฉีดบ่อยๆ ได้เลยจะมีความสดชื่น powder นิดๆกูแอบติดชอบ powder เหมือนกันนะ
ๆเออ สดชื่น
มึงติดหวาน
มึงชอบใช่มึงติด่หวาน
ใช
มึงติดหวานที่กูเดาทางมึงไม่ถูกหรอก
ใช่อันนี้มันคือยิปอะ
มึงมีความพิศวงในดงดอกไม้ เข้าใจปะ คือของกูอะชอบพิศวงแบบเป็นพวกนักดมกลิ่นหนัง
แต่ว่าข้างใน
อ่ะ
รถอันนี้เป็นแบบดงดอกไม้
ใช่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 
คือกูชอบดอกไม้ที่มีความโปร่ง อันนี้จะเหมือนเดินอยู่ในสวนดอกไม้ของโมเน่
เออใช่
จะเป็นดอกไม้สีพาสเทลจะเป็นดอกไม้แบบ
เออใช่
แบบนั้นเลย
นั้นคือ French มากนะคะ แล้วก็โปร่งๆ จะเป็นผู้หญิงที่เด็กหน่อย
อันนี้มันชื่อรุ่นว่าอะไรหรอเพื่อน
ไม่รู้ว่ามันเพราะว่าดูที่โบ
จำไม่ได้มึงก็หาโบ
ใครอยากไปออกเดทแล้วอยากดูหน้าทนุถนอมแบบถ้าไม่อยากให้เขาจับเนื้อต้องตัว
กินเนี้ยแหละ
ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้
จะแบบ innocent จะแบบอ่อน
เออ
แต่ถ้าอยากให้เขาจับก็เดี๋ยวเราหากินให้
ประสบการณ์ โอเค
อันต่อมาอันต่อมาอันต่อมา
อันต่อมา อันนี้จะเป็นกลิ่นที่กูว่า
อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เข้าถึงง่ายของไอเนี้ยเออ
ไคลี่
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 ยิปเขาเห็นกูลงปุ๊บเขาบอกว่ารู้สึกได้เลยว่าน่าจะดีใช่ปะ
เออ แล้วเนก็
แล้วมันเข้ากับยิปจริง
โอ้ว้าวหวานมาก
อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะชื่อว่า
ๆพอยิป
Cosmic มั้ง
เฮ้ย actually กลิ่นเนี้ยคือกลิ่นที่กูนึกถึงยิปแล้วคนที่ใส่ขึ้นอีกคนนึงคือใครรู้ปะ
กูกูไม่ได้เลยกลิ่นเนี้ย หวานมากเลยอะ ใคร
กูไหว้ปลา
แม่ออนอีปาก็ชอบหวานแบบนี้
แบบนี้หวานไปถึงกลางคืน
หวานแบบหวาน
หวาน
หวาน
หวานเกิน
แบบ
หนักหน่วง
ไปสำหรับกูนิดนึงหอม
แต่เป็นกลิ่นแบบเด็กฝรั่งอะเด็กฝรั่งที่เพิ่งแรกแหยมอะกลิ่นแบเบอร์หอมแต่แบบไม่
ที่มัน
กูว่า
ต้องเข้าใจยากอะแต่ซึ่งก็ดีนะ
ใช่กูว่ามิติมันไม่มีอะไรมาก มันเป็น
มิติ
มันแค่หอมหวานอะ
กลิ่นแบบ ใช่
หอมหวานจบหวานเนี่ย
แม่ออนคือหอมเลยใส่นอนทุกคืน
ฮะ
ห้องเขาเนี่ยคือเป็นกลิ่นนี้เลย
เออเออไม่
จริงเหรอ
บางคนใช้ขึ้นคือขึ้น
ออนจริง
อันเนี้ยเป็นกลิ่นที่ทำให้กูดูเซ็กซี่ แต่เมื่อกี้เป็นกลิ่นที่ทำให้กู innocent
ดูเด็ก
ใช่
แน่
ทำไมหน้ามึง
คนเรามันมีหลายบุคลิก บุคลิกที่สามของกูอยู่ในกล่องนี้นะคะ non fiction นะคะ
เฮ้ย non-fiction
Santal Cream เป็นกลิ่นที่ขายดีของเขา สาเหตุที่มันอยู่ในกล่องนะคะ เพราะว่ากูซื้อมาให้อีนี่
ว้า
เป็นไงเป็น
มึงชอบแน่นอนมึงชอบ
ว
ไง เป็นไง
แน่นอน
ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ
ใช่ประมาณนี้แหละมึงชอบ
ตบมือ
ได้ของตบมือ
หอมมาก
หอมมาก
เป็นกลิ่นดังของ non fiction นะคะ วันนั้นกูไปซื้อแชมพู แล้วกูก็เหมือนลองดมดมดม แล้วกูก็นึกถึงมึง
โอเคแต่ผู้ชายนะ
อันเนี้ย
ผู้ชายหน่อยนะ เท่เลยนะ
หนังเลยแต่หนังแบบโปร่ง
แต่หวานนิดๆด้วยนะ
ทำดีสุดๆแต่มึงจะไม่ฉีดอะไรแบบนี้ใช่ปะ
ไม่
แต่ดมได้คืออีเนี่ยเนี่ยเป็นคนที่หวานที่ชอบผู้ชายดิบๆอยู่ใกล้ตัวดูจากผัวเขาที่ลุกกลิ่นเนี่ยอันเนี้ยจะเท่
เราจะเป็นอะไรที่ชอบเออ
เออ เออ
หอม
นักเรียนกราบ Santal จะให้ความเป็นพอมึงเห็นคำว่า S A N T A L ของทุกๆแบรนด์มักจะมีความเป็นผู้ชาย clean
ใช่
อันเนี้ยคลีน
gentle มีหนวดที่แบบตัดคัดดีไป
clean ตัด trim trim cut อย่างดี
หมด trim แบบ มีความเป็น metro
อ่าเป็นผู้ชายดูแลตัวเองเนียบหน่อย
มากๆสุดๆเป็นคนที่เหมือนพวกล้างมือตลอดอะ
ขาวสะอาดใส่เชิ้ต
เออใช่ใช่ใช่เท่ๆ
รวย
อ๋อโอเคได้
มีเงิน คนนี้มีเงินเหมือนตระกูล
คำนี้ได้
ใช่
พี่ซานตาคลอสแต่ว่าตัดหนวดมาดีแล้ว
ผมเลือก
ขอบคุณค่ะสำหรับคำอธิบาย
ของมึง
เยอะมาก
โอเคของกูภูมิใจเสนอกูจะเอาอันที่กูรักแบบสุดๆก่อนละกันนะเหมือนเคยพูดถึงเขาแล้วไอตัวยี่ห้อ ดี เอส Dugra I don't know what อันเนี้ยเป็นอันที่พอใช้เรื่อยๆก็ยังเฮ้ยหอมแต่รู้สึกเหมือนไม่ได้พูดถึง หนูกลัวค่ะ
มันแค่ไฟตก
อู้หอม
ก็คือเป็นกลิ่นที่แบบเฮ้ยกินอะไรอ่ะแล้วเราสามารถหันไป
ก็ตามตาม
หอม
ตอบว่า I don't know what พิศวงฟิ
ชื่อเนาะ
จริง
ลโมนแต่ว่าไม่ได้ลึกแบบหนังจนเกินไป
เป็นคนรวยอีกแล้วอะมีความ
ไม่เชิงหนัง
หอมมาก
masculine ความผู้ชายผู้ชายใช่
มีความผู้ชาย
ถ้าผู้ชายฉีดก็จะดูเป็น
มีความหนังนิดๆแต่เป็น
เป็นผู้ชายมีฐานะและเซ็กซี่
แต่แต่จะเป็น masculine คนละแบบกับสไตล์
หนังไม่ลึก ไม่ทึบ
Santal ด้วยนะ
คนละแบบ
คนละแบบ
อธิบายไม่ถูกกับเพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเกิดใครผ่าน counter brand ที่มี ดี เอส Douglas อะไรเนี่ย ก็ลองได้
อืม
กับอีกอันนึงที่เข้าใจง่ายเหมือนกันก็คือ Le Labo ที่เดี๋ยวนี้คือเขาฮิตกันสุดๆ
เลลาโบ เดี๋ยวนี้เลลาโบมีหลายกลิ่นมาก
ใช่แต่ว่าขอแนะนำเลยกลิ่นที่ชนะ Another thirteen สำหรับกูก็คือ Garnier สิบที่แบบปลายทักทุกครั้งที่จะซื้อและเชื่อหรือไม่ว่ากูไม่สามารถไปหาซื้อให้ปลายได้
อยากรู้เลยอะ
เพราะว่ามันเป็นกลิ่น special แค่ในญี่ปุ่น
มันเป็นกลิ่นแบบหนังไหมไม้ไหม
เป็นกลิ่นไม้ไหม้ที่อยู่กับคอมึงแล้วอบอุ่นสุดๆ
ไม้ไหม้ ใช่ป่ะมันเป็นไม้ไหม้
ไม่ไม่
ไม่อ่ะ
อะ
กูทาให้ลองว่ามันเป็นไม้ไหม้ที่ดีที่สุด
แต่หอม หอมมาก
มันไม่ผู้ชายเลย มันอบอุ่น มันมีความแป้งอะไรบางอย่าง
fresh ด้วย
แล้วมันจะเป็นความอุ่นของซอกคอที่เฮ้ยแค่บังเอิญเป็นคนที่ซอกคอหอมอะ
เฟรชแต่มันเป็น โอ้มันไม่
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
มันไม่ตะโกนอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่ถ้าใครอยากผสมความแบบสดชื่นเข้าไปให้ผสมกับมัทฉะยี่สิบหก
โอ้มาฉายยี่หกก็ดังนะ
มัทฉะยี่สิบหกดังบางคนชอบใส่เฉยๆ แต่กูไม่ได้ชอบมัทฉะเฉยๆ กูชอบผสมกับกาเนียสิบตลอด
อ่ะกูจะขอลอง ผสมละโอ้กลิ่นเปลี่ยนเลยกลายเป็นแบบเปรี้ยวขึ้นหน่อยๆเออแล้วก็แบบสดชื่
ใช่ปะ แล้วก็มีความแป้งๆเป็นแบบ ใช่
นผสมกันแล้วหอม
อย่าเยอะนะคะ เพราะว่ามีให้ดมอีก
โอ้ it's very เปรี้ยวนะจริงๆแล้ว
ไม่มี เวลี่เปรี้ยวจริงเปรี้ยวมากแต่พอผสมกับไอ้กาเดียกอันนั้นอะมันเลยไม่ทำให้เปรี้ยวมาก
อุ้ย มันเป็น
อืม
เข้าใจไหม
เปรี้ยวที่สดชื่นเว้ย มันจะให้ความคล้ายๆยูคาลิปตัสปลายๆกับแบบชาเขียวมัทฉะ
เออ มันเปรี้ยวจริงรวมๆกัน
รวมๆแล้วมันจะเหมือนแบบมึงสดชื่นอ่ะเขาถึงชอบ เพราะฉะนั้นกูเลยชอบผสมกับกาเนียสิบค่ะ อ่ะ อันต่อมา ชื่อว่าโคโมเล็ก
โคโมเลส
เฮ้ยดูดีอ
ภูมิใจเสนอ
feel feel อยู่อิตาลีเลยปะ
ะโคโมเล็กอะ
ย่า อันนี้คือกลิ่นที่น้องสาวนดใช้แล้วกูแบบฮะอะไรนะอ่ะ ชื่อกลิ่น Silenzio
คือมันเป็นกลิ่นแบบ
เหมือนมึงยืนอยู่ใน
มันหอมอยู่
Lake Como จริง
ใช่เหมือนอยู่อย่างนั้นเลยอ่ะ
จริง
ๆมีกลิ่นหญ้า มีแสงแดดอ่อนๆอบอุ่น
มีกลิ่นเออมีกลิ่นหญ้าอุ้ย
นิดๆหอมไหม
ทำไมกูเหมือนอยู่ในแบบมีความทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
อุ้ยแต่หอม เออมีความ
ใช่
summer Mediterranean summer อะไรสักอย่าง
ทะเล
ใช่แต่เป็น
แล้ว
summer ที่แสงแดดไม่ได้แรงแบบแสบผิว
ไม่ไม่ใช่
ใช่แบบไม่อาบแดดได้
ไม่
ไม่ใช่
อ่อนๆตอนเป็นเวลาแปดโมงเก้าโมง
แล้วก็มีแบบจิบไวน์ขาวอยู่ในมืออะ
อุ้ยหอมมาก
ใช่
เป็นแบบ
กลิ่น
หอม
นั้น
นี้หอมมาก
แต่กลิ่นไม่ได้ติดมาก เบาไปเลยเทียบกับทุกกลิ่นที่เราดมมาตะกี้นะคะอ่ะอันนี้เป็นกลิ่นที่ที่แจ็คสันหวังใช้
อืม เหรอคะ
edition ของ Armani Privé ชื่อกลิ่นว่า The You หลง ขวดแบบนี้จะหายากนิดนึง นานๆทีมันจะออกมา
แล้วคือตัวน้ำมันเป็นแบบเหมือน glitter
เออมันมีความ
อ่ะ
glitter
ใครอยากดมซอกคอพี่แจ็คสันหวังก็กลิ่นนี้
glitter
อืม
ค่ะ ดมจากขวดแล้วเหมือนหอมมาก แต่พอฉีดก็มีความผู้ชาย no wonder ว่า
โอ้ผู้ชายมาก
ว่าแบบ
ว้าว
เป็นสะอาดนะ
แต่เป็น สะอาด
very man
เป็นสะอาด
เป็นผู้ชายเอเชียที่สะอาด
เป็นผู้ชายเอเชียสะอาด
อืม
ไม่ใช่ผู้ชายฝรั่ง
เออ
ใช่
ก็เป็นพี่แจ็คจริงๆ
นี่ใช่พี่แจ็คเป็นผู้ชายเอเชียที่สะอาดนะคะและมี
เป็นแบบเนี้ย สะอาด
เสน่ห์
ฐานะมีภูมิฐานและมีความจะโรแมนติกด้วยนิดๆ
เออ ดูกูรู้สึกมี
อืม
รู้สึก
ความโรแมนติก
มีความเป็นผู้ชายดูโรแมนติก
พี่เล่นมึงนึกถึงน้ำหอมหรือพี่แจ็ค
พี่แจ็ค
พอพูดถึงน้ำหอมแต่คือพอตัดภาพมาพอเทียบกับ I don't know what เมื่อกี้อันเนี้ยเป็นผู้ชายใส่เชิ้ตดำต้องระวังนิดนึงมีความแซบมีความอะไรบางอย่างอาจจะมีความ player นิดๆ
พี่เล่นนิดนึงเออเออ
แล้วดูดิกูชอบจริงๆจนใช้จะหมดอะ
แต่แบบ ผู้ชายเยอะมาก
เป็นไปเป็นไปได้ยังไงอะสำหรับกลิ่นที่ดูผู้ชายขนาดนั้นอะ
เออ I don't know what นะคะเป็นผู้ชายสองบุคลิกเป็นคนละแบบกันเลยอ่ะเหลืออะไร
อันไหนอีก
อ่ะอันนี้เป็นอันที่กูลงทุนไปซื้อมา เพราะว่ารู้สึกเหมือนไม่มีอะไรอัปเดตให้เพื่อนๆเลย
เออ
หรอ
กลัวแพ้
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
กลัวแพ้
แล้วก็ดมจากขวด อย่าเพิ่งฉีดนะ ดมจากขวดจะรู้สึกว่านี่มันอะไรกันนี่
เออ
ประหลาดมาก
ประหลาดมากอธิบายไม่ถูกว่าคืออะไร
ไม่ประหลาดมาก
ชื่อแบรนด์คือ
ค่ะ
กลิ่นนี้ชื่อว่า Silsker
ยากมาก
จาก
อุ๊ย
Bajor and Berries
กูชอบมาก
ทำไมอ่ะยังไงอ่ะ
กลิ่นเปลี่ยน
ขอโทษนะต้องฉีดตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
กูชอบ top note เขามากแต่ตอนที่เปลี่ยนไปโน้ตอื่นปุ๊บอะไม่เข้ากับกูเลย
กูชอบเหมือนกัน บอกไม่ถูกเลยอ่ะ
ตอนเปลี่ยนโน้ตอะให้กลิ่นเหมือน
อุ้ยหอม
เนียโนรีหรอดอก
หอม อันนี้แพงปะ
สี่พันสามร้อย ซึ่งโอเคสำหรับแบรนด์ b o s h i o
ซื้อได้ที่ไหนอันเนี้ย
Royal
อ่านไม่ออก
สวีเดน
สวีเดนหรอ
อันนี้ซื้อได้ที่ M Quartier โซนร้าน Essential ที่มีแต่น้ำหอมนำเข้า
ทำไมกูได้กลิ่นเหมือนมันมีความสบู่อะไรบางอย่างนิดๆวะ
หอม เออ กูรู้สึกเหมือนมีความสบู่เหมือนกัน
มันมีความสบู่แต่เป็นสบู่ที่ดีนะ
มันเป็นสบู่ที่หอมอ่ะ
ไหนขอดมบ้างดิ เนี่ย หอมปะ
ตรงนี้ตรงแท่ง
หอมหอม
หอมอะ
หอมถือเป็นสิ่งใหม่
ถือเป็นสิ่งใหม่
สิ่งใหม่
แต่หอม
ในเคาน์เตอร์กู
โอเค
แต่กูชอบ
แต่เอาจริงๆปะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ กูให้อะไรที่หนึ่งรู้ปะ
อะไร
ไม่รู้
Antidote ของอีปายกลิ่นเข้าใจง่ายผสมกับความพิศวงรวมกันได้อย่างลงตัวแล้วเป็นคนไทยกูขอตบมืออีกครั้ง
อืม
ทำไม Antidote ทำอะไรหลายอย่างดีจังวะ
เออเขาทำดีเขาทำมึงเยอะมาก
เขาทำอะไรบ้างเนี่ย room
room spray hand cream diffuser ตอนนี้มาออกลายน้ำหอมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
body กูรู้สึกว่ามึงเขาทำได้แบบ
คนไปซื้อเยอะม
สวยอ่ะ
แพ งแบบ
ากขวดเขาไม่กองแกงเลย
มึง
มึง
กูยอมอ่ะ
จับอยู่ในมือแล้วรู้สึกมีค่าอย่างยิ่งอย่าเอาของ
นี่
มึงคือเป็นของขวัญของขวัญได้เลยอ่ะ
กูไปนะ
กูขอแอบเอากลิ่นอีกอันหนึ่งของกูมาให้ดมได้ป่ะ
ด้วยอ่ะ
ได้อันที่มึงชอบคืออันไหน
เออของมึงกินอะไรอ่ะ
กูไม่อยากออกมา
ทำไมมึงต้องอุบอิบอ่ะอันนั้นอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อยากได้
ไปเราอะ
ไป
Mystic Musk Wood ทั้ง
Mystic Musk Wood
mystic ทั้งลึกลับทั้งมัสทั้งไม้กูเข้าใจละทำไมมันไม่ให้มึงดมเดี๋ยวมึงแย่งกูขอดมเลยได้ปะ
ทั้งมัสทั้งวูด
อ่ะไม่แย่ง
หรอหรอมึงยัง speak easy หรอ
แน่นอนที่
มันจะเบากว่าหน่อย
ยังไม่ยังไม่เป็นมึงขนาดนั้น
ยังไม่เป็นขนาดมึงขนาดนั้นกูถึงเลือก
ไม่
ความ
กลิ่นนั้นให้มึงไง
ความไม่มีหนัง
อันเนี้ย กูรู้สึกได้ว่า top note เนี่ยไม่ใช่กูเลย แต่เชื่อหรือไม่ว่าเดี๋ยวกลิ่นเปลี่ยน
แล้วมันจะเข้ากับมึง
คือการฉีดน้ำหอมนะทุกคนขอย้ำในทุกๆ อี พี คือรบกวนฉีดใส่ตัวแล้วเดิน
อืม
เออ
เพราะว่ากลิ่นแรกกับไปเรื่อยๆ
อืม
เปลี่ยนจริงๆ
บอกเขาได้เลยเพราะกูพลาดมาเยอะมากเวลาไปถึงปุ๊บก็คือขอฉีดก่อนนะคะขอเดินก่อนแล้วเดี๋ยวเดินกลับมาซื้อ
อืม
ตอนนี้จากที่ดมมาทั้งหมดของกูกูให้ top favorite ของกูมีสองอันอันนี้ที่ดมแล้วยังทิ้งแล้ว
อ่ะขยับมา วานิลิน peony
กูให้อันนี้ที่หนึ่งตอนนี้อ่ะ
ยัง หอมมากๆ
อ่ะอีกอันนึง
ก็คือ Speak Easy ที่หนึ่งตอนนี้ที่ดมมาใหม่ๆ
อ่ะแล้วอีกอันนึงที่มึงให้
แล้วก็เลือกของเพื่อนได้นะ
ได้เรื่องของเพื่อนได้เอามา
อ่ะไปด้วยไปเลือกที่หนึ่งอันไหน
อีก
กลิ่นนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นกลิ่นที่กูไม่ค่อย
อันนี้เหรอ
อ่ะอันนี้หนึ่งอันนี้สอง top three ของพวกเราอันที่สามสำหรับใจกูเลยนะ
มี อันนี้หนึ่ง อีกอันหนึ่ง
กูขอเอาอันนี้เขามากูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เขาใช้ได้ทุกวันดี
ลอซิเออร์ ใช่
อันที่กูจะเลือกคืออันนี้อันนี้ทิ้งแล้วดีมากแล้ว
ดีมาก
แม่ขอดมอีกที
หอมอันนี้
แล้วมันไม่เลี่ยนแล้วก็ยังดมได้ตลอดเรื่อยๆจริง
อยากดมไปตลอดเลยอันนี้หอม
ใช่
อันนี้ดี
เอาที่สี่ที่ห้าหน่อยได้ปะ
มึงจะเลือกทุกอันเลยปะ
อ่ะได้
อยากรู้ดิเดียวอยากรู้
ล่ะ
กูขอเป็นอันนี้เพราะกู
อ่ะ Fleur de Peau ได้ดีทุกวัน
ชอบอันนี้เหมือนกันกูชอบมาก
กูจำไม่ได้แล้วจริงๆว่ามีอะไร
แสดงว่าถ้าจำไม่ได้แปลว่ามึงไม่ได้เตะใจ
ไม่ได้ขนาดนั้นใช่เพราะว่าอันที่เตะของกูมีแค่สองอัน
ๆใช่ไม่ได้เตะใจ
top two ของกูก็คือมีอันนี้กับ
กับอัน
เออ
กับอันนี้
นี้
อ่ะถ้ามึงเลือกอย่างหนึ่ง
สองอัน
อันนี้กับอันนี้
ประมาณนี้นะคะสำหรับปีนี้นะคะจบ
ซึ่งต้นปีอยู่เลยปลายปีอาจจะมาใหม่
ใครมีน้ำหอมไหนที่อยากป้ายยาพวกเราหรือมีแบรนด์อะไรแปลกๆ คอมเมนต์มานะคะ แล้วเขียนบรรยายความรู้สึกด้วยเพราะว่าชอบอ่าน
เออหรือว่าตอนนี้พอเริ่มเห็นสไตล์น้ำหอมของพวกเราอะลองคอมเมนต์มาว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยน่าจะเหมาะกับพี่คนไหนเ
อืม ใช
อืม
พื่อ่เราจะไปลองตามดูนะ
ชอบอันไหน คอมเมนต์กันมา
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
บาย
บาย
บาย